สวัสดีครับ อยู่กับผมครูหนึ่งนะครับ วันนี้ครูหนึ่งพามากินร้านชาบูนะครับ ของชาบูอู๊ดเป็นต่อนะฮะ ก็วันนี้มาพามาชมละ มีบรรยากาศหลายอย่างนะฮะ มีทั้งหมดสามเมนูนะครับ ครับ
มาทานได้ถึงหนึ่งทุ่มสิบนาทีนะคะ
หนึ่งทุ่มสิบนาทีครับผม โอเคฮะ เดี๋ยวให้พาให้ดูครับ คือเราทานถึง ตอนนี้เรามา มีเวลาทานด้วยนะครับ มาห้าโมงสี่สิบ นะครับ ก็ทานเสร็จก็ หนึ่งทุ่มสิบนะครับ ก็อันนี้คือเซต เซต ที่เขาจัดให้นะฮะ สั่งเอานะครับ ไม่ต้องตักนะฮะ สั่งอย่างเดียวได้เลยนะฮะ เป็นเซตอย่างนี้เลย แล้วก็ อ่าเมื่อกี้ล่าสุดช่วงตรงนี้จะมีขนมแจกด้วยนะครับ เป็นช่วงวันคริสต์มาสนะครับ ก็อันนี้คือบรรยากาศร้านนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมด้วยกันครับว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับ กับร้านอู๊ดเป็นต่อตรงนี้นะครับ โอเคครับ อันนี้คือเนื้อนะครับ แต่ละเนื้อจากสีสันได้สวยงามมากทั้งผักด้วยนะครับ ในตรงนี้ เป็นเซตนะฮะ คือนี่คือน้ำน้ำซุปนะครับ กำลังร้อนๆอยู่เลย สั่งน้ำดำกับน้ำเลยนะ น้ำมะลานะครับ มีน้ำมะลานะครับ แหมอันนี้คือเซตที่แบบว่ามีมีทั้งหมด สามเซตนะฮะ กินได้ยี่สิบหกอย่างสามสิบเก้าอย่าง แล้วก็ทั้งร้านนะครับ มีตั้งแต่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สองร้อยห้าสิบเก้า สองร้อยเก้าสิบเก้านะครับ ของร้านอู๊ดเป็นต่อสาขาเชียงรายนี่เองนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาเนื้อ ลงจุ่มเขาใส่ไปนะฮะ ดูฮะ โอ้โหเนื้อ เป็นแผ่นสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะ ใส่ให้หมดเลย โอ้โห ดูเป็นหม้อเป็นซุปอย่างนี้เลยนะ เป็นแปลว่าเนื้อเนี่ยมันมีสามสาม อันนี้คือสามลายเนาะหรือว่าสามอย่างเนาะ ดูฮะ โอ้โห เดี๋ยวเรามากินด้วยกันหอยก็มีนะฮะ เนาะโอ้หอย โอ้ หลายอย่างเลย เดี๋ยวเราใส่ผัก กุ้งก็มีนะครับ นี่ ถ้าหมดก็สั่งเพิ่มนะครับ มามากินกันครับ ตอนนี้ผมจะสั่งเมนูเพิ่มนะครับนี่คือเมนูบุฟเฟ่ที่ผมสั่งนะครับผมสั่ง อ่าหัวละสองร้อยห้าสิบเก้าชุดกลางนะครับก็มีทุกอย่างเลยนะ มีทุกอย่างเลยนะครับ มีทั้งกุ้งมีทั้งอะไรหมดเลยนะครับ ตัวนี้สั่งเพิ่ม ปลาหมึกนะกุ้งสดนะครับแล้วก็ เห็ดบ้างนะครับ ตัวนี้เราสั่งเพิ่มนะครับเป็นกุ้งนะฮะ นี่กุ้งปลาหมึกนะครับเพิ่มเติมนะครับสั่งได้เรื่อยๆนะฮะตามที่ เราเขียนไปนะครับ ตัวนี้เราก็ใส่เนี่ย อันนี้กำลัง ต้มหมู นะครับโอ้อร่อยมากครับแต่ผมชอบสุดคือน้ำน้ำจิ้มตรงนี้แหละน้ำจิ้มอร่อยมาก ตรงนี้นะน้ำจิ้มนี้ รสชาติดีมากครับ เดี๋ยวเราจะเอากุ้งใส่นะฮะสั่งในหม้อนะครับ เราใส่หมดเลย นะฮะเราสั่งเป็นเป็นเป็นบุฟเฟ่ต์แล้วนะครับ เนี่ยดูดูกุ้งครับ กุ้งใหญ่ๆเท่านั้นเลย นะฮะ กุ้งสดเลยนะครับ สดมากๆสังเกตได้ดูเนื้อฮะเนื้อคือเนื้อแดงๆเลย เราใส่หมดเลยนะครับ นะสั่งปลา ดูเมนูเนื้อครับ เดี๋ยวเอาประมาณนี้ก่อน เดี๋ยว นี่ โอเคนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาลองทานกันนะครับแต่ผมชอบมากคือน้ำจิ้มนะน้ำจิ้มอร่อยมากเลยนะร้าน อ่าชาบูอู๊ดเป็นต่อเนี่ยนะครับ โอเคใครว่างมากินนะฮะ อือโอเคครับมาทานต่อครับ ดูฮะ อืม ดูฮะดูดูนะดูฮะ อืม สุดยอดครับ อร่อยมากครับ ดูเนื้อฮะ ใครมีโอกาสนะอย่าลืมนะฮะ มาแวะมาทานได้ที่ร้านติดข้างๆพาขับเชียงรายนี่เองนะครับ นี่ฮะ อร่อยสุดๆครับ เนื้ออร่อย มีกุ้งมีทะเลมีหมดเลย นะนี่ผมเอากุ้งมาพักไว้ข้างนอกก่อนนะครับ เนื้อปลาหมึกก็มี ใครมีโอกาสอย่าลืมแวะมาทานด้วยกันนะครับ บรรยากาศร้านดีมากๆ แล้วก็น้ำจิ้มก็อร่อยนะครับ แล้วก็ ผมว่าร้านชาบูตรงเนี้ย ที่เทพมากินทุกร้านเนี่ยผมว่าร้านนี้อร่อยมากๆครับ อร่อยบางร้านนี่คือเนื้ออะไรมีเยอะแต่น้ำจิ้มไม่ค่อยอร่อยนะครับ แต่ร้านนี้ร้านอู๊ดเป็นต่อเนี่ย น้ำจิ้มอร่อยด้วยครับ มีโอกาสก็มาทานด้วยกันนะฮะ อืม โอเคครับ วันนี้ก็เพียงแค่นี้แล้วกัน เราเจอคลิปหน้าครับ ฝากกดติดตามช่องครูหนึ่งปาแอ่วปาม่วนปากิ๋นนะครับ แล้วก็อย่าลืม มากินร้าน ชาบูร้านอู๊ดเป็นต่อตรงนี้แล้วกันของสาขาเชียงรายนะครับ สวัสดีครับ